อะไรยังไงเต้ย จรินทร์พรโผล่คอมเมนต์โบว์ เมลดาหลังมีข่าวซุ่มคบอาเล็ก กำลังถูกจับตามองในเรื่องความรักความสัมพันธ์ว่าทั้งคู่นั้นกำลังปลูกต้นรักกันสำหรับคู่ของโบว์ เมลดากับอาเล็ก ธีรเดช แถมงานนี้ยังมีข่าวลือออกมาหนาหูอีกด้วยว่า หรือเรื่องดังกล่าวจะเป็นจริง แถมในเฟซบุ๊กเพจดังก็ยังมีการออกมาโพสต์ไปว่าเคยเห็นทั้งคู่นั้นไปเดินเที่ยวห้างด้วยกันด้วย และล่าสุดในอินสตาแกรมของโบว์ เมลดาเธอก็ได้โพสต์ภาพของตัวเอง พร้อมแคปชั่นว่า บาดิบีอาโบเดเบ ใครเกิดทันยกมือขึ้น รูปไหนใช่สุดวงมา ซึ่งงานนี้ก็ทำเอาเต้ย จรินทร์พรเข้ามาคอมเมนต์ว่าวงทุกรูป น่ารักที่สุดครับ งานนี้ก็ทำเอาโบว์ เมลดาตอบกลับไปทันทีว่า FC ตลอดไป ข่าวลือจะซุ่มคบกับอาเล็ก ธีรเดชจริงหรือไม่อันนี้ยังไม่ทราบ แต่ที่แน่ๆความสัมพันธ์ของเต้ย จรินทร์พรกับโบว์ เมลดาก็ยังแน่นแฟ้นเหมือนเดิมละค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ